ตอนที่หกร้อยสิบเจ็ด เมื่อมองออกไปทางเหล่าผู้คนทั้งหลายโดยรอบแล้ว หลินเทียนก็ได้ยกกระบี่ในมือของเขาขึ้น ก่อนที่เขาจะก้าวออกไป คนเหล่านี้ล้วนแต่ดุร้าย และจ้องมองมาทางเขาอย่างไม่วางตา ที่ทำให้เขาแม้ว่าอยากจะเมตตาพวกมัน ก็คงไม่จำเป็นอีกแล้ว เขาได้หันมองออกไปทางศิษย์แกนหลักทั้งสิบคนที่เหลือ เจ้าบอกว่าข้าลนหาที่ตาย และบอกว่าสำนักของเจ้าไม่ใช่อะไรที่ข้าจะบุกมาก็บุกมาได้ใช่หรือไม่ กระบี่ในมือของเขายังคงส่องประกายความเย็นเยือกออกมา ก่อนที่เขาจะพูดต่อว่า ตอนนี้พวกเจ้าเข้ามาพร้อมๆกันทั้งหมดเลย ข้าเองก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดทั้งสิบคนจะรับมือกับมดอย่างข้าได้สักแค่ไหนกันเชียว น้ำเสียงของเขายังคงราบเรียบ แต่กลับทำให้ศิษย์ทั้งหลายรู้สึกโกรธจัด เพราะว่าการให้พวกเขาทั้งสิบคนรุมจัดการคนคนเดียว มันถือเป็นการดูถูกพวกเขา หลินเทียนอย่าได้ใจไปหน่อยเลย เจ้าเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดินภาระดับที่แปดเท่านั้น มีคุณสมบัติอะไรที่จะมาอวดดีกัน หากว่าไม่ได้เป็นเพราะเจ้าครอบครองเคล็ดวิชาฝังมังกร แล้วดึงเอาพลังจากสภาพแวดล้อมออกมาช่วยสู้ ไม่อย่างนั้นเจ้าคงได้ตกตายด้วยน้ำมือของพวกข้า และนิกายไร้รูปไปนานแล้ว หากว่าเจ้าไม่มีสัตว์อสูรคอยปกป้อง ก็คงจะกลายเป็นซากศพภายใต้น้ำมือของตระกูลเจียงไปแล้วเหมือนกัน หากว่าใช้พลังของตัวเอง เจ้าคิดว่าจะไปทำอะไรได้กัน กล้าให้พวกเราทั้งสิบคนสู้พร้อมกันอย่างนั้นหรือ ทั้งสิบคนพากันส่งเสียงออกมาอย่างเย็นชา หลินเทียนได้ยิ้มออกมาเล็กน้อย ก่อนที่คลื่นกระบี่ในมือของเขาจะพุ่งออกไปด้านหน้า คลื่นกระบี่นี้ร้ายกาจมากๆ พร้อมทั้งอัดก็ใส่ศิษย์แกนหลักที่อยู่ด้านหน้า เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่หนึ่ง ซึ่งวินาทีที่คลื่นกระบี่ได้พุ่งเข้ามานั้น ก็ทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง และพยายามเบี่ยงหลบออกไปอย่างรวดเร็ว แต่มันก็สายเกินไป เพราะแม้ว่าเขาจะหลบไปได้ แต่มือซ้ายของเขาก็ถูกฟันจนขาดสะบั้นอยู่ดี นะนี่อะไรกัน ศิษย์พี่มู่เหลาเขากลับเป็นไปได้ยังไงกัน เหล่าศิษย์ทั้งหลายถึงกับผงะไป ศิษย์แกนหลักที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ที่เป็นผู้แข็งแกร่งของพวกเขากลับถูกหลินเทียนตัดแขนจนขาดสะบั้นในพริบตา มู่เหลาได้ส่งเสียงร้องออกมา ขณะที่เขากุมแขนที่ขาดเอาไว้ พลางร้องคำรามอย่างดังว่า เจ้ากล้าโจมตีข้าที่เผลองั้นหรือ ที่เผลองั้นหรือ ได้ ในเมื่อเจ้าว่ามันเป็นการโจมตีที่เผลอ งั้นก็เอาตามนั้นแล้วกัน หลินเทียนได้พูดต่อว่า เจ้าเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่หนึ่ง ข้าเขตแดนจักรพรรดิบาลระดับที่แปด ที่เป็นเพียงแค่มด แต่เจ้ากลับไม่สามารถหลบการโจมตีที่เผลอของมดตัวนี้ได้ นี่มันจะเป็นอะไรไปได้กัน ขยะใช่หรือไม่ เจ้าศิษย์คนนั้นถึงกับหมดคำพูดไปในทันที หลินเทียนไม่ได้พูดอะไรต่อ พร้อมทั้งก้าวเดินออกไป ระหว่างที่กระบี่ในมือของเขาส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง พร้อมทั้งกวาดออกไปรอบทิศทาง คลื่นกระบี่เหล่านี้ได้พุ่งผ่านเข้าใส่ศิษย์แกนหลักทั้งหมด อวดดีนักนะ ไม่ต้องไปสนใจมันแล้ว ฆ่ามันซะ ลุมมันเลย เหล่าศิษย์ทั้งสิบคนพากันกระโจนออกไป โดยเฉพาะคนที่แขนขาดได้ปลดปล่อยจิตสังหารออกมาอย่างบ้าคลั่ง บุ่ม พลังเทวะอันรุนแรงได้ระเบิดออกไปรอบทิศทาง ระหว่างที่ทั้งสิบคนใช้ทักษะเทวะทั้งหลาย และทำให้มิติโดยรอบถึงกับสั่นไหวไม่หยุด ถึงขั้นทำให้ศิษย์ทั้งหลายต้องพากันถอยร่นออกไป ศิษย์พี่ทั้งสิบรวมพลังกันสร้างพลังทำลายล้างที่ร้ายกาจมากๆ แน่นอนอยู่แล้ว พวกเขาทั้งหมดเป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์และก่อนหน้านี้มันก็เป็นเพราะว่าศิษย์พี่มู่เหลายังไม่ทันตั้งตัว จึงได้โดนการโจมตีที่เผลอ แต่ศิษย์ทั้งสิบคนจะต้องสามารถสังหารมันลงได้อย่างแน่นอน เฮ้อ เป็นเพียงแค่ขยะเขตแดนจักรพรรดินภา คิดจะต่อกรกับเขตแดนวิญญาณนิรันดร์งั้นหรือ แถมถึงสิบคนพร้อมๆกัน หลายๆคนได้แต่หันมองออกไปด้วยสีหน้าที่เย็นชาถึงขีดสุด และก็มีหลายคนที่รู้สึกตื่นตระหนก ระหว่างที่หันมองออกไปทางพญานาคที่อยู่ข้างๆ เพราะว่าแม้พวกเขาจะคิดว่าหลินเทียนไม่ใช่คู่มือของศิษย์แกนหลักทั้งสิบคนก็จริง แต่ที่นี่ก็ยังมีตัวตนอย่างเขตแดนเครื่องก้าวเจ้าแห่งเต๋าอยู่ หากว่าไอสัตว์อสูรตัวนั้นมันลงมือแล้วก็ แม้ว่าหลินเทียนจะอ่อนแอก็จริง หนึ่งในพวกเขาได้ส่งเสียงออกมาทว่าตอนนี้มีเสียงกรีดร้องอย่างดัง ขัดคำพูดของเขาเอาไว้ หลินเทียนได้ใช้ทักษะเทพนิรันดร์ของตระกูลไปออกมา และระเบิดอัดเข้าใส่แขนของมู่เหลาอีกครั้ง ก่อนที่จะยกกระบี่และเสียบทะลวงคอหอยของอีกฝ่ายไปอย่างจัง นี่มันเป็นการโจมตีฆ่าชีวิตของมู่เหลาอย่างฉับพลัน นี่จึงทำให้สีหน้าของผู้คนโดยรอบเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงอีกครั้ง ศิษย์พี่มู่เหลา เป็นไปได้ยังไงกัน ศิษย์พี่ทั้งหลายร่วมมือกันโจมตี แต่เขากลับสามารถสังหารศิษย์พี่มู่เหลาลงไปได้ นี่มัน ไม่เป็นไปไม่ได้ นี่เรากำลังฝันไปใช่หรือไม่ หัวใจของผู้คนโดยรอบถึงกับสั่นสะท้านไม่หยุดหย่อน ด้วยเขตแดนจักรพรรดินภาระดับที่แปดปะทะกับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์กว่าสิบคนพร้อมๆกัน แต่กลับสามารถสังหารหนึ่งในนั้นลงได้ ภายในช่วงเวลาสั้นๆ นี่มันอะไรกัน ก่อนหน้านี้หลายๆคนยังพูดอยู่เลยว่าหลินเทียนไม่ใช่คู่มือของศิษย์พี่พวกเขา และการสังหารหลินเทียนก็เป็นเรื่องที่ง่ายดายมากๆ ทว่าตอนนี้สีหน้าของพวกเขาได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง อีกเก้าคนที่เหลือเองก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปไม่ต่างกัน พร้อมทั้งโจมตีออกไปอย่างบ้าคลั่ง บุ้ม ทั้งเก้าคนได้สำแดงทักษะเทวะทั้งหมดออกมา โจมตีอัดเข้าใส่ทางหลินเทียน และทำให้พื้นที่โดยรอบพังทลายลงเกือบหมด หลินเทียนได้หลีตาของเขาลงเล็กน้อย เพราะว่าพรสวรรค์ของเขาไร้ที่ติ แถมร่างกายของเขาเองก็แข็งแกร่ง ถึงขั้นเรียกได้ว่าข้ามระดับไปหลายระดับเลย แต่ว่าการที่ต้องเผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์นับสิบคนพร้อมๆกัน มันก็ทำให้เขารู้สึกได้ถึงแรงกดดันไม่ต่างกัน เขาได้หลีตาลงเล็กน้อย ก่อนจะใช้ทักษะการสรรสร้างแห่งสวรรค์ เรียกเอาเจดีย์เทพลำไห้ ทะเลแสงอาทิตย์ และสวรรค์บรรพกาลออกมา ปรากฏม่านสายฟ้า ดวงอาทิตย์อันร้อนระอุ และขุนเขาที่ดูเก่าแก่ขึ้นที่ด้านหลังของเขา นี่มันอะไรกัน ทำไมมันช่างดูเหมือนกับเขตแดนราชันที่บันทึกเอาไว้ในตำราเก่าแก่กัน ใช่ ใช่จริงๆด้วย ไม่ผิดไปจากตำราที่ได้บันทึกเอาไว้แม้แต่น้อย สีหน้าของผู้คนโดยรอบพากันเปลี่ยนไปอย่างมาก ดวงตาของผู้ดูแลชราได้แต่เบิกกว้างขึ้น พร้อมๆกับพูดออกมาว่า เจดีย์เทพลำไห้ ทะเลแสงอาทิตย์ สวรรค์บรรพกาล ใช่แล้ว นี่มันเป็นเขตแดนราชันทั้งสาม ตามที่ตำราเก่าแก่ได้บันทึกเอาไว้ ไม่ใช่ว่ามีเพียงกายสายฟ้า กายแสงอาทิตย์ และกายอสูรบรรพกาลเท่านั้นหรือที่สามารถใช้มันออกมาได้ ทำไมเขาถึงใช้ได้กัน ขึ้นชื่อว่าเขตแดนราชัน มันจะเป็นอะไรที่ร้ายกาจมากๆ แถมเป็นกายราชันเท่านั้น ถึงจะสามารถใช้มันออกมาได้ แต่ว่าตอนนี้หลินเทียนได้เรียกเอาเขตแดนราชันหลายชนิด ที่ไม่ผิดไปจากตำราเก่าแก่ที่ได้บันทึกเอาไว้ออกมา เมื่อมองไปยังภาพเหล่านี้แล้ว แม้แต่เจ้าสำนักเองก็ยังมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง ด้วยความไม่อยากจะเชื่อ บุ่ม ภาพร่างเจดีย์ดวงอาทิตย์และขุนเขาได้แผ่พลังทำลายล้างออกมาอย่างบ้าคลั่ง สีหน้าของเหล่าศิษย์แกนหลักทั้งหลาย พลันอดรู้สึกขนหัวลุกขึ้นมากับภาพเหล่านี้ไม่ได้ เขตแดนราชันงั้นหรือ เจ้า นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน หนึ่งในผู้คนได้ส่งเสียงออกมา หลินเทียนในตอนนี้ยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมา ระหว่างที่หมุนวนทักษะการสรรสร้างสวรรค์ไม่หยุดหย่อน พร้อมทั้งเรียกขุนเขาบรรพกาล ระฆังเทวะ ทะเลไบโคเวอร์ สถานที่บรรลุของเจ้าสวรรค์เหลิน หล่อแยกสีแดงฉาน และกระบี่นรกอเวจีออกมา และแผ่พลังทำลายล้างออกไปรอบตัวของเขา นี่จึงทำให้ผู้คนโดยรอบได้แต่ตกตะลึงไปอีกครั้งกับพลังทำลายล้างของมัน ข้าจะฝังพวกเจ้าทั้งหมดเลยแล้วกัน หลินเทียนได้พูดออกมา เขาได้ก้าวเดินออกไป ก่อนที่การสรรสร้างทั้งหลายจะกดทับลงในเวลาเดียวกัน ฟุบ ศิษย์แกนหลักที่อยู่หน้าสุดของเจดีย์เทพลำไห้ถูกฉีกร่างออกเป็นชิ้นๆในพริบตา คนที่อยู่ข้างๆเขาถึงกับต้องรีบเบี่ยงหลบออกไปอย่างรวดเร็ว แต่น่าเสียดายที่มันสายเกินไปแล้ว เสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหว ถูกส่งออกมาจากทางสวรรค์บรรพกาล ระหว่างที่พลังทำลายล้างทั้งหมด ปกคลุมร่างกายของเขาเอาไว้ และบดขยี้ร่างกายของเขาจนสลายหายไป จนถึงตอนนี้ศิษย์ทั้งหลายที่พูดว่าหลินเทียนนั้นอ่อนแอกว่าศิษย์แกนหลักทั้งสิบคนได้แต่สั่นสะท้านไปไม่หยุดหย่อนเพราะว่าเขตแดนจักรพรรดินภากลับสามารถต่อกรกับศิษย์แกนหลักที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ทั้งสิบคนพร้อมๆกันได้แถมยังสามารถสังหารพวกเขาลงไปถึงสามคนแล้วและนี่มันจะเป็นความแข็งแกร่งระดับไหนกันศิษย์แกนหลักจะรู้สึกโกรธจัดได้เรียกเอาอาวุธนิรันดร์ของตนออกมาอย่างโล่ทองแดง หลังจากเห็นแบบนั้นแล้วศิษย์คนอื่นๆก็ต่างพากันเรียกเอาอาวุธของตนออกมาตามๆกันจึงทำให้แรงกดดันที่ส่งออกมานั้นร้ายกาจเป็นอย่างมากอาวุธนิรันดร์ขั้นปลายและขั้นต้นงั้นหรือหลินเทียนได้ยิ้มออกมาเล็กน้อยก่อนที่จะปรากฏกระจกโบราณขึ้นตรงหน้าของเขา แรงกดดันที่หนักหน่วงยิ่งกว่าได้แผ่ออกไปโดยรอบทำให้ร่างกายของศิษย์แก่นหลักทั้งหลายพากันสั่นไหวไป อาวุธนิรันดร์ขั้นปลายงั้นหรือผู้คนถึงกับผงะไปหลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมาและได้ก้าวออกไปพร้อมทั้งกดทับออกไปด้านหน้าด้วยกระจกโบราณอย่างไร้ปราณี ฟุบ ศิษย์แกนหลักที่ถูกกระจกกดทับเข้าใส่ก็ถึงกับแหลกสลายกลายเป็นชิ้นๆและมันเป็นเวลาเดียวกันนี้เองที่เขาได้เรียกเอาปรากฏการณ์ทะเลความรู้ของตนออกมาแล้วส่งกีบดอกบัวยินหยางที่ถึงขั้นเปล่งเสียงกระบี่คำรามออกมาอย่างดังฟาดฟันออกไปรอบทิศทางกีบดอกบัวเหล่านี้ได้พุ่งออกไปด้วยความเร็วที่สูงมากๆซึ่งไม่ใช่อะไรที่การโจมตีปกติจะสามารถต้านทานมันได้นี่จึงทำให้ศิษย์แกนหลักอีกสองคนถูกกีบดอกบัวเหล่านี้พุ่งทะลวงผ่านทะเลความรู้ของเขาไป เสียงกรีดร้องคร่ำครวญถูกส่งออกมาขณะที่ศิษย์ทั้งสองพากันดึงเส้นผมของตนโดยดวงตาที่เต็มไปด้วยเส้นเลือดฝอยเหมือนกลายเป็นคนบ้าไปแล้วก็ไม่ปาน กระจกโบราณได้กดทับลงไปพร้อมๆกับการสรรสร้างทั้งหลายเพื่อเฉีกร่างของพวกเขาออก เจ้าสำนักที่กำลังถูกพญานาคกดทับเอาไว้ก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่โกรธจัดออกมาด้วยดวงตาที่แทบเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำเพราะว่าผู้มีพรสวรรค์ทั้งสิบของสำนักเขาได้ตกตายไปแล้วถึงหกคนแล้วพวกเขาล้วนแต่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ซึ่งถือเป็นอนาคตของสำนัก เขาได้แต่ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดังว่า ลุมฆ่ามันฆ่ามันให้ได้ ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่ได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับผงะไป หนึ่งในผู้คนที่ตั้งสติกลับมาได้ก็ได้แสดงสีหน้าที่ดุร้ายออกมาก่อนที่เขาจะกำอาวุธวิญญาณระดับสูงเอาไว้แล้วพุ่งกระโจนเข้าใส่ทางหลินเทียน ฆ่ามันผู้อาวุโสทั้งหลายได้ส่งเสียงคำรามออกมาก่อนที่พวกเขาจะทำการเปิดฉากโจมตีอย่างไร้ความปราณีศิษย์ทั้งหลายที่แข็งแกร่งของสำนักต่างก็พากันกระโจนออกไปพร้อมๆกัน คิดว่าคนเยอะกว่าและจะฆ่าข้าได้งั้นหรือหลินเทียนได้แสยะยิ้มออกมาก่อนที่เขาจะกวาดตามองออกไปทางพญานาคเล็กน้อยแน่นอนว่ามันเองก็เข้าใจว่านี่หมายความว่ายังไงจึงได้ส่งพลังทำลายล้างออกไปรอบพื้นที่ ผุบผุบผุบ เลือดได้สาดกระจายออกไปรอบทิศทาง ระหว่างที่พลังอสูรได้พุ่งออกไปรอบทิศทาง นี่จึงทำให้ผู้คนโดยรอบได้แต่แสดงสีหน้าที่หวาดหวั่นออกมา และอดสั่นไปด้วยความหวาดกลัวไม่ได้ ดวงตาของเจ้าสำนักกลับกลายเป็นสีแดงก่ำเหมือนจะถลนออกมา เพราะการโจมตีธรรมดาธรรมดานี้ได้ฆ่าชีวิตผู้เชี่ยวชาญของสำนักเขาไปกว่าหนึ่งในสิบของทั้งหมด